วันนี้นะคะใน Let's Tiles เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกจะมาเล่าให้ฟังว่ากระเบื้องมีกี่ประเภทเลือกยังไงค่ะ ถ้าพูดถึงการทำบ้านตกแต่งบ้านหรือว่า renovate บ้านนะคะ ก็จะมีวัสดุชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีความจำเป็นมากๆนะคะ แล้วก็จะช่วยเติมเต็มในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้สอยด้วยค่ะ ใช่แล้ววันนี้ฝ้ายกำลังพูดถึงกระเบื้องนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่านึกถึงกระเบื้องนะคะ ก็อาจจะสับสนได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหลากหลายแบบนะคะ หลากหลายประเภท ถ้าดูในท้องตลาดนะคะ จะเห็นว่ามีหน้าตาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเราลอง search ดูนะคะ จะทำความเข้าใจก็อาจจะงงแล้วก็สับสนกันได้ค่ะ วันนี้นะคะใน Let's Tiles เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก จะมาเล่าให้ฟังว่ากระเบื้องมีกี่ประเภทเลือกยังไงค่ะ วันนี้นะคะเราจะแบ่งประเภทกระเบื้องตามการใช้งานค่ะ ก็คือกระเบื้องแบบบุผนังนะคะ ปูพื้นแล้วก็พอร์ซเลนหรือว่า ex porcelain นั่นเองค่ะ กระเบื้องที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของเนื้อกระเบื้องที่ต่างกันด้วยค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ก็อาจจะนึกถึงคุกกี้ก็ได้ค่ะ ที่ต้องมีการใส่วัตถุดิบลงไปนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาไปอบ ตัวกระเบื้องเองนะคะ ก็ต้องมีการใส่วัตถุดิบนะคะ ที่ต่างกันก็คือวัสดุจะเป็นดิน แร่แล้วก็หินนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงกระเบื้องแบบบุผนังนะคะ ก็อาจจะนึกถึงคุกกี้แบบ butter cookie นั่นเองค่ะ กระเบื้องแบบพอร์ซเลนหรือว่า ex porcelain นะคะ ก็จะเปรียบเทียบเหมือนคุกกี้ whole grain ค่ะ ที่จะมีการใส่ธัญพืชเข้าไปนะคะ เนื้อเลยจะหนาแน่นเป็นพิเศษค่ะ ถ้าฟังแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะอยากรู้รายละเอียดกันเพิ่มเติม งั้นมาดูกันดีกว่าค่ะ กระเบื้องบุผนังนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องประเภทที่อัตราการดูดซึมน้ำอยู่ที่ประมาณ 6-17% ค่ะ ถ้าอัตราการดูดซึมน้ำเยอะนะคะ ก็จะไม่เหมาะกับการใช้งานภายนอก และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเราต้องใช้งานเฉพาะงานผนัง ไม่ควรนำมาปูพื้น ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหน้าตาหลากหลายให้เลือกนะคะ แต่ผิวหน้าสวยๆที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ทนต่อการขูดขีดด้วยค่ะ กระเบื้องปูพื้นนะคะ จะเป็นกระเบื้องที่เหมาะกับงานปูพื้นทั่วไปไม่ได้รับน้ำหนักมาก ในท้องตลาดเนี่ยสินค้าประเภทนี้จะมีสัดส่วนมากที่สุดเลยค่ะ เราก็ต้องเลือกกันให้ดีเพราะว่าสินค้าเยอะก็มีหลากหลายคุณภาพด้วยนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอัตราการดูดซึมน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 6% ค่ะ แต่ที่สำคัญเลยก็จะบอกว่าโน้ตไว้เลยนะว่าอัตราการดูดซึมน้ำที่สูงหรือว่าต่ำก็เป็นค่าที่สะท้อนถึงความแข็งแรงของกระเบื้องด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกกันให้ดีๆค่ะ มาถึงแบบที่ 3 ที่ฝ้ายจะพูดถึงการใช้งานแบบพิเศษนั่นก็คือกระเบื้องประเภทพอร์ซเลนหรือกระเบื้อง X Porcelain ของ COTTO ค่ะ ลักษณะพิเศษก็คือเนื้อเขาจะแน่นเป็นพิเศษแข็งแรงสูง เพราะว่าเขามีส่วนผสมของอลูมินานะคะ และการเผาอยู่ที่อุณหภูมิ 1,200 องศาเซลเซียสเลยค่ะ เลยจะสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ แต่แนะนำเป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำหนักมากเป็นพิเศษนะคะ อย่างโรงจอดรถที่ต้องรับน้ำหนักของรถ พื้นที่ที่ต้องสัญจรเยอะๆ อย่างภายนอกอาคาร พื้นที่สาธารณะ ห้างสรรพสินค้า หรือว่าบริเวณโถงโรงแรมค่ะ อย่างทาง COTTO นะคะก็จะมีกลุ่มสินค้าที่เรียกว่า Health and Clean ค่ะ ก็จะมีตัวอย่างเช่นกระเบื้องฟอกอากาศ Air Ion ค่ะ เป็นกระเบื้องแบบที่สามารถฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ สามารถคืนคุณภาพอากาศให้กับเรานะคะ เพราะเขาสามารถกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้มากถึง 89% ภายในระยะเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นกระเบื้องนะคะ กลุ่มที่ยับยั้งการเกิดแบคทีเรียที่เรียกว่า Hygienic Tile ค่ะ ก็จะดูแลให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคได้นะคะ ใช้ในพื้นที่ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ อย่างเช่น ห้องน้ำห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องทานข้าว หรือว่าห้องเด็กเล็กค่ะ และกระเบื้องที่เน้นความปลอดภัยนะคะ R11 Anti Slip Tile ค่ะ ค่า R ก็หมายถึงค่าคุณสมบัติในการกันความลื่นของกระเบื้องค่ะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลุ่มสินค้าประเภท Health and Clean ค่ะ ที่เรียกว่าเข้ากับยุคสมัยมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์คนในยุคนี้ค่ะ เรื่องราวของกระเบื้องนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของผิวหน้ากระเบื้องนะคะ ที่จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่น่าสนใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็น่าจะได้เห็นการเลือกกระเบื้องแต่ละแบบกันไปแล้วนะคะ ให้เลือกแบบที่เราชอบนะคะ สวยงาม แล้วก็เป็นกระเบื้องที่เหมาะกับการใช้งานแค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะได้บ้านในฝันแบบที่ดีต่อใจแล้วล่ะค่ะ ส่วนใน episode ต่อไปนะคะ ใครที่กำลังมองหาการเลือกกระเบื้องห้องน้ำอยู่ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะกับ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกค่ะ